สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูผัดผักกระเฉดค่ะ ผัดผักกระเฉดอ่อนๆยอดอ่อนๆเก็บมาจากนาค่ะ FC ค่ะใส่แคบหมูค่ะ มีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะพริก สดหั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะค่ะนี่ค่ะ มาดูกันเลยค่ะผัดผักกระเฉดค่ะผัดผักกระเฉดแคบหมูค่ะช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะน้ำมันร้อนแล้วมาดูกันเลยค่ะ เทผักกระเฉดลงไปเลยค่ะจวด เครื่องปรุงตามเลยค่ะ น้ำตาลทรายเต้าเจี้ยว ซอสฝาเขียวตามเลยค่ะเครื่องปรุงค่ะ ใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะผงชูรสนี่ค่ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชาใส่เลยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระเทียมเจียวครึ่งหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยใช้โรยหน้าค่ะนี่ค่ะ ผัดเลยค่ะไฟแรงๆนะคะ ผัดผักกระเฉดไฟแดงค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธ์ตุลาการโอ้น่าอร่อยค่ะ FC ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟแค่นี้แหละค่ะ ผักกระเฉดไฟแดง ใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ถาดมาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะ ผัดผักกระเฉดไฟแดงแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ตัวเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธุ์ตุลากันค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ FC ดู ถาดมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาดูค่ะ FC ค่ะปึ๊บ อันนี้ค่ะ ผัดผักกระเฉด ผัดผักกระเฉดไฟแดง อร่อยอร่อยเลยค่ะนี่ค่ะโอ้ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> ท่าทางจะอร่อยมากเลยค่ะ ปั๊บ จวดเลยค่ะเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ ผัดผักกระเฉดไฟแดง ฝีมือภูมิพันธุ์ตุลากันค่ะนี่ค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะคุณเลศขาขอพริกขี้หนู พริกตัวนี้อีกนิดนึง นี่ค่ะ FC ค่ะมาดูค่ะผัดผักกระเฉดไฟแดงค่ะ FC ค่ะนี่โหใส่แคบหมูอร่อยเลิศรสเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ โดยหน้าด้วยพริกค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะผัดผักกระเฉดไฟแดงค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะใส่แคบหมูค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ